ไฮโซฟลุคเดินหน้าฟ้องพิธีกรดัง ใส่สีให้ร้ายจนครอบครัวได้รับความเสียหาย ไฮโซฟลุคส่งทีมงานทนายเดินหน้าฟ้องพิธีกรดัง ใส่สีให้ร้ายเกินจริง จนได้รับความเสียหาย ลั่นขอปกป้องเกียรติยศของครอบครัว แม้ก่อนหน้านี้ไฮโซฟลุคชลักคร ชีวเกษมสุข จะออกมายืนยันแล้วว่านางเอกบีน้ำทิพย์ไม่ได้ฉกสามีคนอื่นตามที่มีข่าว นางเอกชื่อดังแย่งสามีคนอื่นทว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นที่คาใจใครหลายคนถึงเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆ กระทั่งช่องบันเทิงดังช่องหนึ่ง ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษไฮโซฟลุคถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและอดีตภรรยา รวมถึงความสัมพันธ์กับนางเอกสาวบีน้ำทิพย์แต่สุดท้ายก็ได้มีการระงับการออกอากาศเทปการสัมภาษณ์ดังกล่าว ท่ามกลางความสงสัยของแฟนๆว่าถูกกดดันหรือเปล่า ซึ่งทางช่องดังกล่าวได้ออกมาชี้แจงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ไฮโซฟลุคเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่าน IG ส่วนตัว โดยโพสต์ภาพข้อความที่มีเนื้อหาว่า วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ผมได้ปรึกษาหารือกับทีมทนาย กรณีที่มีสื่อบางสื่อและพิธีกรบางคน ได้นำเรื่องราวของผมไปตีสีใส่ไข่ ขยายความให้ร้ายป้ายสีกับผมและคนใกล้ชิดทำให้ผมและคนใกล้ชิดและครอบครัวของผมได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผมและครอบครัว ผมจำเป็นจะต้องปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงของผมและครอบครัว วันนี้จึงได้มอบหมายให้ทนายความไปดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Responsibility the state of effect of having a duty to deal with something งานนี้ไม่รู้ว่าสื่อและพิธีกรคนดังกล่าวเป็นใครคงต้องรอให้ไฮโซฟลุคออกมายืนยันด้วยตัวเองอีกครั้ง